สวัสดีค่ะกลับมาเจอกับวุ้นเส้นอีกแล้วนะคะกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณค่ะเช้าวันอาทิตย์แบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าวันนี้นะคะวุ้นมีอะไรดีๆมาเสนอกันบ้าง ถ้าพูดถึงงานศิลปะแล้วนะคะ หลายๆคนนะคะก็อาจจะมีความชื่นชอบ แล้วก็หลงไหลในงานด้านศิลปะ แต่บางคนนะคะจำนวนไม่น้อยเลยนะคะ ก็อาจจะส่ายหน้าให้กับงานศิลปะนะคะ แต่วุ้นเนี่ยนะคะก็มีพื้นฐานศิลปะไม่มากเท่าไหร่นะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยวุ้นเลยพาคุณผู้ชมนะคะมาที่ The Factory Studio and Art House นั่นเองค่ะ ซึ่งที่นี่นะคะเขาก็จะมีการรวมตัวของคนทำงานศิลปะไว้เยอะแยะเลยนะคะ รวมถึงมีการสอนศิลปะให้กับคนที่มีพื้นฐานและไม่มีพื้นฐานทางด้านศิลปะด้วย การทำงานศิลปะของเขาจะเป็นยังไง ตามคุณเข้าไปข้างในเลยค่ะ โอ้ นี่นะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
คุณจิ๊บกับคุณเก่งนะคะ เป็นผู้ก่อตั้งนะคะ เป็น Art House ที่นี่ ก่อตั้งมานานหรือยังคะที่นี่
ก็ประมาณ2 ปีค่ะ
2 ปีแล้วจริงๆ
ใช่
ทั้งสองคนนี้ทำงานอะไรอยู่คะตอนนี้
คืออย่างจิ๊บจะเป็นดีไซเนอร์กับ illustrator ค่ะ ก็เป็น
อืม
ออกแบบพวกสิ่งพิมพ์ต่างๆ แล้วก็วาดภาพประกอบ
ก็ฟรีแลนซ์บ้างไปแบบนี้
ใช่ใช่
แล้วพี่เก่งล่ะ
ค่ะ
ผมหลักๆก็จะดูแลที่นี่แหละฮะก็ดูแลเรื่องการสอนครับ
คะ ค่ะ อ๋อ แล้วที่นี่นี่มีการสอนอะไรบ้างอะ ศิลปะแนวไหนบ้างคะ
ก็ตั้งแต่เด็กมัธยมจนไปถึงผู้ใหญ่นักศึกษาทั่วไปนะฮะ
อ๋อ ก็คือสอนทุกอย่างเกี่ยวกับศิลปะเลย
ใช่
ครับ
ค่ะ
โอ้โห น่าสนใจมากๆเลยนะคะคุณผู้ชม Art House แห่งนี้นะคะ จะมีอะไรน่าสนใจอีกนะคะ เดี๋ยวช่วงหน้ากลับมาคุยกับคุณจิ๊บกับคุณเก่งกันต่อดีกว่านะคะ ไปดูกันว่าฝีมือศิลปะของวุ้นเนี่ยจะมีแววบ้างไหมเนาะเดี๋ยวช่วงหน้าเจอกันค่ะ
อืม
ช่วง108 Variety สนับสนุนโดย เพื่อบ้านสวยนานเหมือนตั๊กต้องสีดูลักซ์อินสไปร์ The Factory Studio and Art House สถานที่รวบรวมคนที่ทำงานศิลปะแขนงต่างๆ จากการรวมกลุ่มของเพื่อนๆที่มีสาขาวิชาชีพแตกต่างกัน แต่มีอุดมการณ์ความคิดมุมมองทางศิลปะ และการดำเนินชีวิตที่คล้ายกัน จึงทำให้รวมตัวกันก่อตั้งสถานที่ทำงาน หรือสตูดิโอขึ้น เพื่อสร้างสรรค์แชร์ไอเดียทางศิลปะ อีกทั้งยังเป็นโรงเรียนสอนศิลปะอีกแห่งหนึ่งที่ช่วยสร้างแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์งานศิลป์อีกด้วยค่ะ กลับมาอยู่ด้วยกันต่อนะคะกับ 108 Living 108 Style ที่เป็นคุณนะคะ นี่สาวติ๊ดกับหนุ่มเซอร์นะคะ มาเจอกันแล้วก็มาเปิดสตูดิโอเท่ๆอย่างนี้ ถามจุดเริ่มต้นก่อนว่าเริ่มเปิดได้ยังไงคะ
ก็เหมือนตอนนั้นมีไอเดียว่าอยากมีพื้นที่ที่จะแบบไว้ทำงานร่วมกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้ว
อืม
เหมือนกับว่าพี่เก่งอ่ะสอนมาอยู่แล้วใช่ในช่วงที่แบบเรียนมหาลัยอะไรเงี้ยค่ะก็จะมีสอนเด็กๆเพื่อเอนทานเข้ามหาลัยเนี่ยส่วนจิ๊บก็จะมีทำงานอยู่แล้วเช่นแบบ
ค่ะ อ๋อ อืม ค่ะ อ๋อ
Windows Display พวกกราฟิกต่าง
จริงจบศิลปะมาทั้งคู่เลยจบ
ครับ
ๆใช่
ด้านไหนมาคะ
จบศิลปากรค่ะของจิ๊บจบมัณฑนศิลป์
พี่ก็ศิลปากรเหมือนกัน
ผมจบฮะผมจบ fine art ครับก็จบเป็นจิตรกรรมครับ
โอ้โหเหมาะมากๆเลยเด็กศิลปากรทำงานเท่ๆแบบนี้เลยนะคะ ที่นี่เนี่ยจะเรียกได้ว่าเป็นสตูดิโอ art gallery หรือว่าจะเป็นโรงเรียนสอนศิลปะดี เพราะว่ามันดูแบบ ครบวงจรมากมีทุกอย่าง
ใช่จริงๆก็จะเป็นสตูดิโอที่แบบรับผิดชอบกันสองส่วนนะคะอย่างของจิ๊บอะจะดูแลเรื่องด้านสตูดิโอคือเรื่องทำงานศิลปะ
ค่ะ
artwork ทั้งหลายแหล่ต่างๆ
อืมค่ะ
กราฟิกอีเวนต์หรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนพี่เก่งก็จะดูแลด้าน art house ก็คือด้านโรงเรียน
อ๋อโอเคพี่เก่งก็เป็นคนสอนเองเลยหรือเปล่า
ใช่
ครับสอนด้วยแล้วก็มีน้องมาช่วยสอนอีกหลายคนครับ
จริงๆคนที่มาเรียนเนี่ยก็คือตั้งแต่เด็กๆเลยแล้วก็ผู้ใหญ่รับอายุเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่คะ
ครับผม ก็ต่ำสุดก็น่าจะเป็นมปลายครับแล้วก็ไปยันถึงวัยทำงานนะฮะ
อืม ขอถามนิยามของศิลปะของแต่ละคนได้ไหมว่านิยามว่ายังไง
ค่ะ ถ้าสำหรับจิ๊บนะก็ศิลปะคือเหมือนทุกอย่างรอบตัวเราอะไรเงี้ย
อืม ทุกอย่างมองเป็นศิลปะหมด
ใช่ คือเหมือนบางคนอาจจะเข้าใจคำว่าศิลปะเป็นเหมือนภาพวาดติดผนังอะไรเงี้ยแต่
อ่าแค่นั้น
ถ้าในมุมมองของจิ๊บอะคือสมมติคุณออกจากบ้านอย่างเงี้ยเจอโฆษณาเจออะไรคือเป็นศิลปะละ
ค่ะ อืม
จริงๆมันอยู่ในทุกทุกอย่างในชีวิตจริงๆกิน
อืม
ที่จริง
ข้าวอะไร มันก็มีหมดฮะหน้าตา
จริงๆจริงๆมันอยู่ที่คนมองด้วยแหละสมมุติ
ๆ
ครับ
เราแบบมีความเป็นศิลปะเยอะหน่อยเราก็จะมองความเป็นอาร์ตได้เยอะหน่อยแต่บางคนเขาอาจจะแบบว่าศิลปะในตัวเองน้อยเขาอาจ
ใช่
ฮะ
จะมองไม่กว้างเท่าไหร่อะไรเงี้ยก็แล้วแต่คนไปนะคะแต่ว่าเรื่องศิลปะเนี่ยมันถือว่าทำให้แบบสร้างประโยชน์ให้กับเราเหมือนกันวันนี้เนี่ยมาถึงโรงเรียนสอนศิลปะทั้งทีนี่มีงานศิลปะอะไรให้วุ้นแบบลองทำไหมไม่ได้เก่งเท่าไหร่เลย
อืมครับผม จะ
ก็มีถ้าแนะนำก็อาจจะเป็น แกะยางลบ
เพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยเราขอมาเรียนแบบให้เป็นลายสวยๆจริงจังขึ้นมานิดนึง
จริงจัง ค่ะ ได้
Some people want me to be heads up.
ตอนนี้เราก็ขึ้นมาอยู่ในห้องศิลปะข้างบนแล้วนะคะ เดี๋ยวคุณจิ๊บจะสอนนุ้นทำยังลบใช่ไหม
ใช่แกะยางลบใช่
แล้วพี่เก่งล่ะ
เดี๋ยวจะ
อืม
วาดรูป คุณวุ้นเส้นครับ
มารูปนะโอ้ยโอเคค่ะตามสบายเลยแล้วกันนะเดี๋ยวให้
ครับ
โอเค
พี่เก่งมีสมาธิหน่อย
ก็เริ่มแรกนะคะจะมีวัสดุก็คือกระดาษกับ
กระดาษเป็นกระดาษโอ้โหเห็นตั้งแต่เด็กๆแล้วนะเนี่ยไม่ได้เห็นอีกเลย
กระดาษไข ใช่ ใช่เรียกว่ากระดาษไขส่วนยางลบที่จะใช้อะค่ะก็อย่างที่เห็นนี้เป็นตัวอย่างที่จิ๊บแกะไว้แล้วมันก็จะเป็น
น่ารักเชียวอ่ะ
ยางลบจากญี่ปุ่นอะไรเงี้ยมันจะใช้ยางลบได้หลายแบบ
เป็นลายน่ารักน่ารัก
ใช่อันเนี้ย
เอาต้องเป็นยังลบจากญี่ปุ่นเหรอ
ก็เป็น ใช่คุณภาพจะดีคือยางลบปกติทั่วไปก็ใช้ได้ค่ะ
อ๋อ อ๋อโอเค
ใช่
อันนี้จะแบบว่าแข็งแข็งหน่อยบางอันก็แบบเบาๆอ่ะเนอะ
ใช่ ใช่มันจะเนื้อไม่เหมือนกันแต่ว่าการเก็บรักษาจะดีกว่าเพราะว่าเป็นยางลบที่ผลิตมาขึ้นเพื่อแบบสำหรับใช้งานอดิเรกอันนี้เลย <laughs> ใช่
เออเออเจ๋ง ค่ะ อ๋อเหรอโอเค
ใช่ก้อนจะใหญ่อย่างนี้เลยค่ะ
เออน่ารัก
นี่
ก้อนใหญ่มาก
ซื้อมาก้อนแบบเท่านี้
อ๋อก้อนใหญ่ขนาดนี้ก็มีนี่แกะเองปะเนี่ย
ใช่อันนี้จิ๊บว่าใช่ทำการ์ดแบบปีใหม่
สวยอ่ะดูสิคุณจิ๊บฝีมือดีมาก
ใช่ก็ก้อนใหญ่ขนาดนี้เราก็ตัดแบ่งใช้ตัดแบ่งได้
งั้นเรา คงไม่รอดเราเอาแค่ใบไม้อะไรอย่างเงี้ย
<laughs> อาจจะครั้งแรกอาจจะเล็กๆก่อนใช่
เล็กๆเออเอาอะไรดีอ่ะ
เราอาจจะเริ่มที่การออกแบบลายก่อนก็ได้จะเอาเป็นชื่อหรือว่ารูปอะไรก็ได้
หัวใจไหมหัวใจ
Like an animal. Better keep your eye on my every move. There's no need to be so damn cruel. Baby, you got nothing to prove. I'm no fool, no.
โอ้ สวยเชียวหน้าเหมือนนู้นเลยอ่ะ ยิ้มได้แบบเดียวกัน ผมน้ำตาลนิดนึงนะคะพี่โอเคอะ นี่ผลงานของพี่จิ๊บกับวุ้นเส้นก็สวยเหมือนกันนี่เป็นอาชีพได้เลยเนาะศิลปะนะคะอยู่ไม่ไกลทุกๆคนนะคะ อย่างที่คุณจิ๊บกับคุณเก่งบอกอยู่รอบๆตัวเราเนี่ยแหละเพียงแต่เราจะมองมุมไหนยังไงก็เปิดใจให้กับศิลปะด้วยแล้วกันค่ะถ้าอยากจะเริ่มมาเรียนเริ่มสนใจเรื่องศิลปะนะคะ มีความรู้มากขึ้นก็มาเรียนได้ที่นี่ The Factory Studio and Art House นะคะวันนี้ก็ต้องขอบคุณนะคะ ทั้งคุณจิ๊บแล้วก็คุณเก่งมากๆเลยที่มาสร้างสรรค์งานดีๆ มาสอนนุ้นทำงานศิลปะชิ้นแรกแห่งปี จริงๆนะคะขอบคุณมากๆเลยว่ารูปสวยด้วยขอบคุณค่ะ
ค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับขอบคุณครับ